บันคนไทยมีความเสี่ยงต่อโรคร้ายมากขึ้น โรคร้ายเหล่านี้เป็นโรคร้ายแรงที่อาจจะนำมาสู่การเสียชีวิตส่งผลต่อการใช้ชีวิต เสียเวลาในการรักษาและเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาสูงมาก วิธีป้องกันโรคเหล่านั้นควรเริ่มป้องกันจากระบบภูมิต้านทานของร่างกาย เพราะโรคร้ายเหล่านั้นล้วนมาจากภูมิต้านทานที่ลดลง อันอาจเป็นผลมาจากความเครียดหรืออายุที่เพิ่มมากขึ้น ทางเลือกที่เป็นที่นิยมทั้งในทวีปอเมริกาและเอเชียนั้น ก็คือการทานเห็ดหลินจือ เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน และชะลอความเสื่อมของร่างกาย มีงานวิจัยมากมายรองรับว่าการทานเห็ดหลินจือนั้น ช่วยให้อาการของโรคหัวใจ เบาหวาน หลอดเลือด ภูมิแพ้ และมะเร็งนั้นดีขึ้น และล่าสุดมีนวัตกรรมของยีสต์เบต้ากลูแคนที่ช่วยเพิ่มภูมิต้านทาน และส่งเสริมการทำงานของเม็ดเลือดขาว พบว่าเมื่อนำมาใช้กับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็ง ร่วมกับการใช้ยาแผนปัจจุบันนั้นได้ผลดี และลดผลข้างเคียงของการทำคีโม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแหล่งที่มาของสารอาหารควรจะเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์